หลายๆคนเนี่ยคือเขาเข้าใจว่าการที่เราไปเรียนรู้หน้า Trade Setup ใดๆมาก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์เทคนิคไหนบนโลกใบนี้ครับ
ครับ
เราจะเข้าใจกันไปเองว่าทั้งหมดนี้มันเป็นระบบเทรดแล้วซึ่งตรงนี้ก็จะพยายามที่จะสื่อสารและบอกย้ำอยู่เสมอว่าไอ้เงื่อนไขการเข้าเทรดต่างๆที่เราไปเรียนรู้มาไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันยังไม่ใช่ระบบเทรดมันเป็นแค่เงื่อนไขในการเทรดเท่านั้นเองว่าเขาสร้างเงื่อนไขมาหน้าตาแบบนี้แบบนี้แล้วคุณตัดสินใจได้แล้วว่าจะ
อืม อืม อืม
buy หรือจะ sell มันคือเงื่อนไข
อืม ครับ
แต่การเอาเงื่อนไขเหล่านี้ครับมาสร้างทำให้เกิดเป็นระบบเทรดและต้องเป็นระบบเทรดที่ใช้งานได้จริงเลยเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนมาก่อนให้มันถูกต้องและทำไปให้จบและให้สุดจากประสบการณ์ที่เอาเงื่อนไขต่างๆที่ไม่ว่าเราจะออกแบบมาด้วยตัวเราเองหรือไปเอาหยิบจับมาจากหนังสือในเว็บไซต์ YouTube ของใครก็แล้วแต่เนี่ย
อืมอืม
เอามาลองกระบวนการจนครบเนี่ยผมพบว่าการทดสอบเงื่อนไขเนี่ยสิบเงื่อนไขเนี่ยมันอาจจะสามารถทำให้เราผ่านจนกระทั่งเป็นระบบเทรดจริงๆที่ใช้งานได้นะครับที่สามารถรอดทุกสภาวะตลาดเนี่ยแค่เพียงแค่หนึ่งระบบเทรดหรือหนึ่งเงื่อนไขเท่านั้นที่ผ่านโดยพื้นฐานแล้วมองจากยอดบนนะครับไอ้คำว่าสิบเงื่อนไขที่เราคิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเจอเงื่อนไขเนี่ยหรือมันจะเหลือเพียงกรองเหลือแค่สามเงื่อนไขเท่านั้นในด่านแรกครับ
อืม อืม
ที่มันสามารถผ่านด่านแรกเกณฑ์ของผมก็คือเรื่องของความอยู่รอดของระบบก่อนความสัมพันธ์ของ อาร์ อาร์ กับ Winning Rate คืออะไรหลายๆคนเคยฟังมาบ้างแล้วถูกไหมครับหรือบางคนเคยเห็นเป็นตารางเลยด้วยซ้ำว่ามันจะมีตารางที่บ่งบอกว่า Risk ต่อ Reward อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสองเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย Winning Rate เนี่ยคุณควรจะเป็นเท่าไหร่เช่นมันควรจะต้องเกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป อาร์ อาร์ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า เนี่ย Winning Rate ควรที่จะต้องเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอันนี้เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ของเรื่องของ อาร์ อาร์ กับ Winning Rate ถ้าความสัมพันธ์ตรงจุดเนี้ยของเราเนี่ยมันยังไม่รอดซึ่งกันและกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นระบบที่ไม่รอดเนี่ยฉะนั้นไอ้สิบเงื่อนไขที่เรามักจะสมมติฐานเงื่อนไขการเข้า
อืม
buy เข้า sell เนี่ยพอเอามาเก็บ back test สัก สี่ถึงห้า ปีแล้วเนี่ยจะพบว่ามันมีประมาณเจ็ดระบบที่ตกม้าตายตรงจุดนี้และจะมีเพียงสามระบบ ที่เข้ารอบยังไม่พอนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าตรงเนี้ยคือผมสนใจแค่เรื่องของผลลัพธ์ออกมาว่าติดบวกหรือไม่ติดบวกแต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าระบบที่มันผ่านการติดบวกเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง
อืม
อาร์ อาร์ กับ Winning Rate ตรงนี้แล้วจะสามารถเป็นระบบที่เอาไปใช้งานต่อได้เลยมันยัง
อืม
การเรื่อง risk management หรือไปหาความเสี่ยงกันอีกไอ้ตัวเนี้ยผมเคยทำคลิปวิดีโอเนี่ยสอนละเอียดไปแล้วในตารางที่คุณฟิลเขาเพิ่งคลุมเห็นไหมครับว่า เราจะมีกำกับบอกไว้เลยว่าเวลาเรา back test เนี่ยครับในปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด จนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งผ่านพ้นมาในแต่ละปีเนี่ยเราต้องสามารถสร้างตัวเงื่อนไขการเทรดให้มันชัดเจนก่อนแล้วไปเก็บมาให้ได้ว่ามันเกิดไม้
อืม
win ไม้ loss ทั้งหมดทั้งปีที่เรา back test มาตลอดเนี่ยเกิดขึ้นกี่ครั้งแล้วในแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเราจะสามารถหาเปอร์เซ็นต์ winning rate หรือความแม่นยำออกมาได้เมื่อมันเกิดเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำออกมาเนี่ยเราก็ไปเทียบดูกับไอ้สัดส่วนตารางเมื่อครู่เนี่ยครับว่าไอ้ที่เรา back test มาตรงเนี้ยในแต่ละปีเนี่ยเราเก็บสัดส่วนที่ risk ต่อ reward อาร์ อาร์ เท่าไหร่ เออแล้วโดยรวมเนี่ยมัน break even ไหมไอ้ winning rate เฉลี่ยของทั้งห้าปีเนี่ยถ้าเกิดว่า winning rate เฉลี่ยของทั้งห้าปีเนี้ยกับ อาร์ อาร์ เนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยแล้วมัน break even มัน total มาแล้วมันติดบวกฝั่งของกำไร
อืม
ก็ถือว่าผ่าน step นี้อย่างที่ผมบอกว่า step เนี้ยจากสิบเงื่อนไขระบบเทรดที่เราสร้างเงื่อนไขในการเข้าออกเนี่ย สามารถกรองฟิลเตอร์ออกไปได้เลยเจ็ดเงื่อนไขคือไม่ผ่านแน่ๆ คือมันอาจจะผ่านแค่บางปี แต่การที่จะสร้างเงื่อนไขสักเงื่อนไขขึ้นมา แล้วให้ผ่านทุกสภาวะตลาดไปตลอด สี่ห้า ปีเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย มันจะมีสักประมาณสักสามเงื่อนไขในที่ผมบอก มันถึงจะผ่านออกมา บางคน backtest น้อยเกินไปไป backtest แค่ปีเดียว เขาก็อาจจะเข้าใจว่าระบบเขามันรอดไงแต่ว่าถ้าจะเอาระบบให้มัน robust หรือว่าแข็งแรงจริงๆก็ควรที่จะต้องไปทำในจำนวนปีที่มากพอนะเราจะได้ฟิลเตอร์เงื่อนไข trade setup เราออกไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะ ทีนี้พอมันผ่านมาเนี่ยสามเงื่อนไขจากทั้งหมดสิบเงื่อนไขเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ เราจะต้องเอาไปหาความสัมพันธ์ชุดที่สองนะครับ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเรื่องของเปอร์เซ็นต์ risk ก็คือเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่เราจะออก lot size ให้กับระบบเทรดของเรา แต่เปอร์เซ็นต์ risk เนี่ยมันจะมาไม่ได้เลย ถ้าเกิดเรายังไม่สามารถหาเรื่องของ maximum drawdown ได้ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่รู้ข้อจำกัด ตัวนี้คือตัว max ข้อจำกัดของเราหรือคือ max drawdown หรือโอกาสที่เราจะขาดทุนสูงสุดของพอร์ตได้ของระบบที่เราออกแบบตรงนี้มาครับ เราจะไม่มีวันที่เราจะไปเลือกความเสี่ยงที่มันเหมาะสมให้กับระบบเราได้ แล้วดูดิครับจากกราฟเมื่อครู่เนี่ยผมบอกว่าจาก สาม ระบบเนี่ยพอเอาไปจัดการเรื่อง max drawdown กับเรื่องความเสี่ยงเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันเหลือแค่หนึ่งระบบเท่านั้นเองหนึ่งเงื่อนไขเท่านั้นเองที่จะใช้ได้จริงๆ เพราะว่าอีกสองตัวเนี่ยมันก็จะไปตกม้าตายเรื่องของความเสี่ยงที่ไม่เหมาะสมบ้างดอดาวเติบโตเกินพิกัดบ้าง หรือว่ากำไรที่ออกมา gen ออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มค่ากับการที่เราจะเสียเวลาไปนั่งเทรด เราก็ถือว่าเป็นระบบที่ fail นะสำหรับผมอ่ะอ่ากำไรที่มันแบบไม่สมน้ำสมเนื้อผมก็ตัดเป็นระบบที่ใช้งานไม่ได้ เมื่อเราได้ความอยู่รอดมาจากไอ้ตารางสีส้มๆตรงนี้แล้วครับที่ผมบอกเมื่อครู่ว่าเราไปดูสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ winning rate กับ risk reward ratio เรียบร้อยครับ part ต่อไปก็คือเราจะต้องทำการไป plot order ต่างๆ ที่เราเข้าไปเก็บ back test มาจริงๆครับลงไปในตาราง เมื่อเราพลอตออกมาปุ๊บมันจะเกิดเป็น curve กราฟสีเขียวฝั่งขวา มันจะเป็น curve ตัว equity ว่าเออระบบเราเนี่ยผ่านความสัมพันธ์ระหว่าง risk reward ratio กับ winning rate มาเนี่ยไอตัว equity สีเขียวเนี่ยมันจะต้องทำการเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ว่าไอ้ดอดาวเนี่ยมันคือเห็นไหมครับไอ้หลุมสีดำๆสูงๆ peak ๆตรงนั้นอ่ะซึ่งตัวที่เป็นหลุมที่สูงที่สุดเนี่ยและมีเส้นสีแดงกำกับไว้อะครับไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว maximum drawdown เราเนี่ยจะทำการไปเลือกความเสี่ยงเนี่ยจากไอ้ตัว maximum drawdown ตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้นของของระบบของพอร์ตของเราเดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างของ drawdown ที่มันไม่ work ให้ดูนะฮะว่า drawdown ที่ไม่ work เนี่ยเป็นยังไงอธิบายตัวกราฟตัวนี้นะครับ คือถ้าเรามองภาพโดยรวมเนี่ยเราอาจจะมองว่าระบบเนี้ยดู curve สีเขียวก่อน มันดูมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ มันยกสูงยกขวาขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็คือเงินในพอร์ตเนี่ยมันเติบโตขึ้นจริงนะฮะแต่ว่าขณะเดียวกันดอดาวครับเส้นสีแดงเห็นไหม
ครับ
มันสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นขั้นบันไดเลย หมายความว่านี่ขนาดผ่านการ backtest มาตลอด สี่ห้า ปีแล้ว แต่ดอดาวของระบบยังคงไม่จบ มันยังคงทำสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างนี้อยู่ นั่นก็ ไอตัว risk หรือว่าความเสี่ยงที่เราเลือกที่จะไปเทรดในระบบ System ตรงเนี้ยครับ มันอาจจะยังไม่ใช่ความเสี่ยงที่ปลอดภัยนัก เพราะว่ามันอาจจะรอวันที่จะขึ้นไปทำลาย
อืมอืม
maximum drawdown ได้อยู่เสมอ ดังนั้นเวลาที่เราออกแบบสักหนึ่งระบบขึ้นมา
อืม
ไม่ว่าสเกลเราเนี่ยจะ backtest ห้า ปี สิบ ปี หรือ สาม ปีก็แล้วแต่ ผมอยากให้แบ่งสัดส่วนสเกลออกเป็น สาม ส่วนเลยไทม์ไลน์นะครับ
ครับครับ
maximum drawdown ผมอยากให้มันอยู่ใน gap สักประมาณ หนึ่ง ใน สาม หรือเกินสัดส่วน หนึ่ง ใน สาม มานิดนึงก็ได้ มันไม่ควรจะไป peak ตอนท้ายๆ หรือว่าสูงขึ้นมาเรื่อยๆ เหมือนเป็นขั้นบันได ถ้ามันสูงมาไว้ตั้งแต่สมัยอดีตการอยู่แล้วเนี่ย
ก็คือ
หมายความว่าความเสี่ยงที่เราคิดจาก risk ที่สูงที่สุดตรงนั้นน่ะ มันจะปลอดภัยถ้าเราเอามาเทรดในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าดอดาวเนี่ยมันไม่เคยที่จะกลับไปแตะตรง maximum drawdown ตรงนั้นอีกเลย เป็นระยะเวลานานพอสมควร
อืม
มันก็สะท้อนว่าไอ้ตัว trade setup ที่เราเลือกขึ้นมาตรงนี้เงื่อนไข condition ตรงนี้ครับ มันค่อนข้างที่จะ solid ที่จะสามารถใช้งานได้
อืม